โอ้โห ทางนี้ก็ชุดอลังการไม่แพ้นักเรียนเลยนะคะดูสิ
ใช่ครับ ประกวดชุดนี้ต้องให้ครูแล้วไหม
เราน่าจะเพิ่มห้องของคุณครูด้วยเนอะจริงๆขอเชิญครูด้วยนะคะ
จริง
ดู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 หัวกูหัวกู
ไหนไหนไหน
ใช้เวลานานแค่ไหน
นี่ไงที่มัน
ชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่พี่อยู่ห้องน้ำนานมากเลยนะเมื่อกี้
ผมสองชั่วโมงเท่ากับตื่นก็คือเจ็ดโมงแปดโมงแล้ว หมดเลยเนี่ย
ว้าว
ลืมหักคะแนนแน่ไม่ได้ขึ้นไปแสดง
ผู้โชคดีของเรามห้าครับห้าทับหนึ่งเลขที่ สามสิบสี่ครับ พิธีกรได้เองครับ
ไปต่อถ่ายโดนัทดิมา
สามสี่จริงๆแล้วสามสี่ยืนยัน
สามสี่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เจ้าชาย เจ้าชายของทุกคนเจ้าชายของพี่ละมุนโอ้ยไปดีกว่า
ค่ะ
รู้จักไหมวาเดโลปี้พี่ดาววันนี้เราหล่อไหม
อ่าผู้โชคดีคนต่อไปดูสิ
อันนี้เป็นเสือ เสือน้อย
อ่ารอบนี้กลับไปที่มสองครับ สองทับหนึ่ง โอ้เลขที่ สิบเอ็ดครับ
ของน้ำหนึ่งเลขที่สิบเอ็ดอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่ไหมเอ่ย อ่ามาแล้ว
อ่า มาแล้ว
นี่มิกกี้เมาส์
สวัสดีจ้า
ที่เราได้เลยครับ
นี่นี่แต่เป็นอะไรครับ
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์ของ Ariel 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 แล้ว Ariel ไม่หัวแดงแล้วพอยอมจับ
กราบขอบพระคุณคุณครูสอนเรียนเป็นอย่างสูงครับ
อันยองทุกคนเราแต่งเป็น ตัวอะไรให้ทายให้ทายทายไม่ออก
ไปนะครับก็คือ
กูแต่งเป็น
การประกวด
อาซูล่าค่ะทุกคน
น้องๆ น้องๆ ไหนใครเป็นตัวแทนห้อง
ค่ะ อยาก
เชิญมาข้างเวทีเลยครับ
มันก็ต้องเป็นคินนาไหม
แต่ละห้อง
นะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้
รู้ยังใครสวย
แล้วนะคะว่า
แสงเสริมทุกอย่างเป็นใจ
ห้องละหนึ่งคนส่งเข้า
สวยมาก
เราลองคุยกับเพื่อนๆดูว่าห้องเราเนี่ยจะส่งใครแล้วก็เชิญน้องที่ได้รับ
สวัสดีค่ะจะแบบจะเสกวิ่งวิ่งออกมานะคะ ขอพรได้สิบข้อนะคะ เป็นการทศพร เป็นการทศพร
ในระหว่างนี้ก็รอการเดินทางนะครับ
อันนี้อะไรคะ ไม้กระทาไงเสกเวทมนต์ ยี่สิบบาทเลยนะ นางมารร้ายค่ะ
แพงนะยี่สิบวันนี้ นี่มีนางร้ายด้วยนางร้าย ตัวเฮียอะไรเนี่ยนางร้าย
อันนี้ไง
แต่งตัวสวยขนาดนี้จะเป็นนางร้ายได้ไงเหมือนนะเหมือนนะกับตันฮุก
กับตันฮุก
ทยอยมากันแล้ววันนี้แต่งตัว
แม่มึงคะ
สุดยอดมากเลยนะทุกคนเลย
แก้วสวยอ่ะ
ก็คือลงทุนมาไม่กล้าไม่กล้าเดินเข้ามา
แก้ว สวยว่ะเที่ยว
อ่า
เป็นแม่มด
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มีแค่การประกวดชุดธรรมดาค่ะ
หอมมาก
ถ้าเราประกวดชุดธรรมดามันก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึง
เคียวอี
เราได้มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษไปด้วย
ใช่ครับเซอร์ไพรส์ก็ของดีมาหลังสุดครับ
เป็นอะไรครับ
ใช่
เป็นเชฟด้วยซ้ำ
อันนี้เดี๋ยวให้เราร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์ของพวกเราในวันนี้ก็คืออะไร
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ
แต่แน่นอนว่าการประกวดชุดเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆ
เรียกทินดาวไปไหนนะ โอ้ เวอร์มาก ทักทายกล้องเร็ว